วันจันทร์ที่สิบแปด กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้นำเหรียญปู่เหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรก็ผมนะ ในจังหวัดสกลนครกับผมที่เช่าหามาผมเห็นไหมพลาสติกซีลไว้เดิมๆเลยครับผมนะนี่ อันนี้ไม่ได้แกะเลยกราบขออภัยทุกท่านด้วยครับผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยข้าพเจ้านำเสนอตรงนี้ที่ข้าพเจ้าเช่าพระมาต่างๆอ่ะ นี่เช่าจากสนามครับผมนะไม่ใช่เช่าจากไลฟ์สด นะ เฟซบุ๊ก อะไร YouTube อะไรอย่างเงี้ยข้าพเจ้าไม่ได้เช่าอย่างนี้มาครับผมนะ นี่ข้าพเจ้าจากสนามพระเครื่องไปเดินหาตามสนามพระเครื่อง ขับรถไปครับผมนะไกลๆอย่างพระเครื่องพันล้านที่ปิดไปนะข้าพเจ้าขับรถไปครับผมนะ ว่าห่างจากบ้านไม่ไกลเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายก็ไม่น้อยครับผมตรงนี้ ไป พระเครื่องวัดไซด้วยครับผมนะทางปากทางเขาวัดไซอ่ะ ไกลนะนครชัยศรีผมนะไม่ไกลครับผมนะ เนี่ยท่านชมดูตรงนี้ครับผมนะเนี่ย เนี่ยเช่าหามาซีเดิมๆไม่ได้แกะเลยเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหม ข้าพเจ้าเออมาขยันถ่ายตรงนี้ท่านชมดูเออข้าพเจ้านี่พูดจริงนะ เช่าหาจริงอ่ะซื้อมาทีละองค์ทีละองค์องค์สององค์เนี่ยส่วนใหญ่ทีละองค์สององค์เนี่ย เนี่ยผมนะเนี่ย วัดป่าอุดมพรครับผมเนี่ย เนี่ยผมอืมรุ่นนี้ถ้าเป็น ถ้าฟันธงคงจะพระไม่แท้อีกกับผมเนี่ย อีกเหรียญนึงเนี่ย เออ หรือจะพระย้อนยุค ก็ไม่รู้อีกกับผมตรงนี้นะให้ชนชมดู รุ่นแรกท่านแพงอยู่แล้วผมนะเออรุ่นแรกท่านมันไปพูด หลักแสนทั้งนั้น อืม ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่า กราบขออภัยด้วยกับผมนะที่ต้องฟันธงไป อาจจะเป็นย้อนยุคก็ได้ผมน่าจะโชคดีย้อนยุคก็โอเคเลย ข้าพเจ้าก็ดีใจด้วยผมตรงนี้เออ เนี่ยเราศึกษากันไปเรียนรู้กันไปก็ต้องซื้อหามาตรงนี้ เออไม่ได้ศึกษาด้วยคืออุดหนุนกันด้วยอืมมันมันคือว่าศึกษากับอุดหนุนนี่มันเท่ากันเลยนะ อันดับหนึ่งอันดับสองเราไม่รู้อันไหนก่อนนะพูดเนี่ยบางคนเออชวนให้ซื้อหน่อยเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเยอะเลยอะผมนะเออศึกษาก็อุดหนุนนี่ข้าพเจ้าไม่ได้ แบบมืออาชีพอ่ะผมจะอุดหนุนมากกว่าผมนะสะสมมากกว่านักสะสมพวกเนี้ย บูชามากกว่าผมนะเออ ข้าพเจ้าต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วคือต้องขายอย่างเดียวผมนะซื้อมาเพื่อขายครับผมนะเก็บไว้สักองค์สององค์สามองค์มากกว่าตรงนี้เออความเห็นตอนนี้นะ เดี๋ยวเราเรียนรู้มาตรงนี้ครับผมเออ ผมจะเป็นอย่างนี้รูปแบบนี้แล้วตอนนี้ไม่ได้แล้ว เพราะทั้งสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยองค์เนี่ยห้าร้อยเหรียญนี่ไม่ไหวครับผมนะ เงินแสนกว่าไปจมเนี่ยขายแล้วก็ห้าหมื่นหรือเปล่าอ่ะ โดดตัวร้อยละแสนหนึ่งอ่ะแสนหนึ่งหมื่นสองหมื่นขายได้ห้าหมื่นนะแม่ ขาดทุนห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่นอ่ะ โอ้โห ไม่ได้อะผมนะเออใครจะเหมาข้าพเจ้าไหมอ่ะ จะมาแสนกว่าแสนหนึ่งแสนสองเนี่ยขายตั้งห้าหมื่นบาทอ่ะ อืม เนี่ยช่วยๆกันไปสุดท้ายข้าพเจ้าก็เจ๊งเองอ่ะบุญตรง ไม่มีจะกินเองลำบากเอง ต้องหยุดเลยตอนนี้โอเคนะครับตรงนี้ เนี่ยนั่นชมดู เหรียญปูฟั่นกับผมตรงนี้ อุดหนุนกันมาอะไรกันมาเนี่ยกับผม อืม โอเคครับผมตรงนี้ชัดแล้ว หูหูลอยหู ขอบข้องขอบข้างโอเคนะ เนี่ยท่านชมดูเนี่ยผมนะโอเคครับสวัสดีครับ